อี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  and แอะแอะด้วยความน่ารักของราชาโปรราชาโปรอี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 มาพบกับเด็กๆทั่วโลกอีกเช่นเคย donate ขึ้นจอซื้อ ID หรือว่าติดตามช่อง กูปี้ของเราได้ณบัด now only โปรนั้นมีไว้สำหรับชาวโปรเท่านั้นผู้ที่ไม่ซื้อโปรนั้นไม่ต้อง add มานะจ๊ะอาจจะถูกบล็อกถาวรตู้มเดียวแตกอย่างแน่นอน ฉะนั้นผู้ที่ซื้อ ID นั้นต้องมีเงินเท่านั้นแบบ only โปรตู้มเดียวแตก พอจะกดเท่านั้นที่เราต้องการอีเดี๋ยวดูซิมีคน add มานะครับตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 หน่อดูท่าทางจะยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการบล็อกนะครับเซียนสล็อตนะครับโอ้โหหน้าอย่างกระโจนเลยนะครับใครวะเนี่ยไอเซียนสล็อต add มานะครับหน้าอย่างกระโจนเลยนะครับ มึงซื้อ ID กูหรือว่าจะไอเนี่ยฮะจะมาฆ่ากูเนี่ยพี่พาย ครับหน้าเป็นแบบโจรเลยนะครับ ดูซิว่าจะ ซื้อหรือไม่เด็กชายเซียนสล็อตนะครับโอ้โห เป็นเด็กแว้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับดูท่าทางว่าจะอยากซื้อ ID ราชาโปรหรือเปล่านะครับตอนนี้เด็กชายเซียนสล็อตโอ้โหนะครับ ยังร้องแอะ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 อยู่เลยครับอายุประมาณ6 ขวบนะครับแต่หน้านี่โหดเป็นแบบว่าเหมือนมหาโจรแล้วนะครับแนวตั้งแต่เด็กๆโอ้เดียวแตกเราในขึ้นจอได้แล้วนะบัดนาวราชาโปรนั้นมาพบกับทุกคนทั่วโลกอีกเช่นเคยด้วยโปรโอลี่ตู้มเดียวแตก meta ที่ใช้นั้นเป็น meta แบบราชาทะเลน้ำจืดโอ้โห โหดร้ายและก็ต้องใช้อะไรวะเขาเรียกอะไรวะเบสกาด V2 แล้วก็นกนั้นเป็นตัวเจ้าปัญหาอย่างแน่นอนนะครับนกของเรา นะครับ ทำให้การชุบเกิดนั้นก็ ประมาณล้านกว่า turn นะครับกว่าจะหมด turn นะครับโอ้ทรมานทรกรรมและ Top Tank Rider นั้นต้องมีอีกแล้วเช่นเคย Top Tank Rider เพราะฉะนั้น Top Tank Rider V2 นั้นจำเป็นต้องมีในทีมแล้วอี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 แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู ID เราดีกว่านะครับไปดู ID ชาวบ้านก็ขายไม่ออกพอดีนะครับ ID ของเรานะครับหลังจากเกียโรแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับเจ้า Lazada นะครับหรือว่าพิกกอสนะครับไปลุ้นเอาผมอยากให้พิกกอสนั้นกลายเป็นตู้สล็อตหมุนนะครับเพื่อเราจะได้ซื้อตั๋วหมัดตรงนี้นะครับถ้าตู้สล็อตมาเมื่อไหร่เรามีโอกาสซื้อตั๋วหมัดตรงนี้นะครับ 9/80 นะครับตัวนี้ ตัวนี้ไปเท่าไหร่แล้วกูดูตั๋วมาสิโอ้โห 25/80 นะครับ ยังไม่ออกเลยนะครับได้ดังใจนะครับกูว่าประมาณ7ปีนะครับ ดูคำนวณง่ายๆนะครับประมาณ7ปีนะครับกว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราโปรอัญเชิญซะหน่อยนะครับสำหรับ ID นี้ก็เหลือเกียโรลูกแก้วอีก1ลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบิงโกนะครับอีก14ใบใครจะซื้อ ID นี้ add มาเลย500บาทนะครับ เปิดอีกประมาณ10กว่าใบนะครับได้แน่นอนนะครับลูกแก้วถ้าไปจบที่ลูกแก้วนะครับแต่ก็ เขาเรียกอะไรนะคุ้มค่าอยู่ในราคาแค่500บาทซื้อลูกแก้วเติมเองในกรณีที่เปิดไม่ได้ ส่วนตรงนี้นั้นเป็นการันตี10ครั้งแน่นอนเดี๋ยวดูตัวเหลืองก่อนนะครับ10ครั้งแน่นอนอัญเชิญทั่วไป นะครับโชอึยังไม่มี นะครับสีเหลือง สีแดง สีแดงก็ออกมาแล้วซอมบี้เกียโร ขาดอะไรเนี่ยตัวนี้ขาดเคสึขาดนก นะครับ เอาเกียโรมาเป็นคอก่อนนะครับป้าใช้พลังคุปปี้ในการช่วยสุ่มส่วนตัวนี้นะแน่นอนว่าตั๋วนั้นมีไว้สำหรับการโปรโอลี่ ป้าเหมาตั๋วให้หมด กี่บาทเนี่ยเหมาตั๋ว 1,000 นะครับหมดแล้วเรียบร้อยราชาโปร โหดร้ายดุร้ายทารุณรุนแรงที่สุด163ใบยังมี login อีกเป็น180ใบนะครับตัวนี้ก็ 2,000 บาทพอแล้วนะครับโอ้โหมีเสื้อประสานงาโหดร้ายดุร้ายด้วยท็อปแทงไรเดอร์ V2 โอ้โหเสื้อ V2 มาแล้วนะครับโอ้โหแบบ 2,000 บาทโหดร้ายดุร้ายจริงๆต้องซื้อแล้วเท่านั้น โอ้ประสานงานะครับเสื้อกล้ามท็อปแทงไรเดอร์นะครับโอ้โห ปรบมือกับราชาโปรผู้แสนฉลาดและก็เป็นราชาโปรอันดับหนึ่งในใจเด็กๆทั่วโลกอีกเช่นเคยโปรโอลี่ แล้วก็ประสานงาไปสีส้มแบะเข้าไปการ์ด buff ฮีโร่โอ้โหโหดจริงๆเอาแล้วนะครับมาดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับโจมตีหรือว่าเลือดแบะเข้าไปเพิ่มโจมตีโอ้โหโหดร้ายดุร้ายที่สุดด้วยการโปรโจมตีโอลี่ โอ้โหโหดที่สุดนะครับตอมมีของเรานั้นได้ใส่ของส้มแล้วมาดูซิว่าการ์ด buff นั้น ใส่อะไรอยู่ตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับฮีโร่โอ้โห โปรตอมิก คิซึมแทนที่เลยนะครับโอ้โหตอมิกนะครับไม่ได้ลงไปฟาร์มของเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็รีออกนะครับหรือไม่รีออกก็บวกแม่งเข้าไปเลยนะครับฮีโร่เรามีกี่ตัววะดูดิ กาโร่นะครับนี่นะครับโอ้โหเลือด กาโลแล้วก็โกลเด้นบอล นะครับเพิ่มโจมตีเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าการ์ดเราเหลือเยอะ อัพดาวไป นะครับ reset up down นะครับดาวเพียบเลยนะครับอัพเล่นไปสัก2รูนะครับให้มันเป็น 12% ง่ายๆ อัพดาวเป็น 15% นะครับเบาๆแล้วก็ทำการ ดัดแปลงนะครับมาดูซิว่าจะออกออฟอะไรอี2,000 บาท ตูมเดียวแล้วก็เป็นโบนัส HP โอ้โหโหดจริงๆโอ้โห ดุร้ายโหดร้ายที่สุดแล้วก็ตู้มเดียวแตกเป็นบวก1นะครับบันทึกไปเบอร์ดูซิว่าโบนัสต่อสู้โจมตีอัตราคีจะออกหรือไม่และก็โบนัสต่อที่2โอ้โหพลังโจมตี โอ้โหไม่ยอมเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหสวยอยู่นะครับไปได้เลือดมานะครับอ้าวดัดแปลงกูบวกไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไปดัดแปลงแล้วก็ช่องที่3โอ้โหเลือดลดไปแล้วพลังโจมตีเพิ่มมา300นะครับ HP เปอร์เซ็นต์นะครับไป ดัดแปลงไปมนุษย์ดัดแปลงแล้วก็สล็อตที่3นั้นจะโผล่มาหรือไม่แล้วก็มีการคำนวณแล้วก็โอ้โหป้องกันมาจนได้ โอ้โหสิ่งที่ไม่อยากให้มานะครับก็มาจนได้นะครับ ถ้าจะล็อกนะครับก็ล็อกทันทีนะครับหรือจะรีก็รีทันทีนะครับ54 ดอลลาร์นั่นเองนะครับโอ้โหป้องกันนะครับ ดัดแปลงไปก่อนนะครับสล็อตที่4โอ้โหโบนัสต่อสู้แบบเปอร์เซ็นต์โหดร้ายดุร้ายมาแล้ว อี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 ด้วยความน่ารักนะครับโหดแล้วนะครับตอนนี้ตอมีโค้งแล้วโอ้โหเว้ยเดี๋ยวเราเอาป้องกันออกนะครับดูซิสล็อตที่5นั้นจะออกเป็นอะไรเอ่ยแบะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,500 แล้วตอนนี้โบนัสต่อสู้และก็โบนัสต่อสู้ ไม่ยอมมานะครับปะลดป้องกันยังไงก็ต้องรีออกหรือเปล่าโบนัสต่อสู้โอ้โหลดป้องกัน2ลดป้องกันทำการ reset นะครับ ล็อกโบนัสต่อสู้ไป3ช่องอ้าวไม่ให้กูล็อกอีกไอชิบหายเลือดเอาออกนี่ ไหวหรือเปล่านะครับโบนัสต่อสู้กับป้องกันนะครับโดย54 ดอลลาร์ ไปใช้กุญแจ6ลูกแล้วก็ reset ไปเลย54 ดอลลาร์สหรัฐและก็ตุ้มเดียวแตกโอ้โหโหจริงๆราชาโปร ดูซิว่าสล็อตต่อไปนั้นจะออกอะไรนะครับโอ้โหโบนัสต่อสู้พลังโจมตีถ้าออกป้องกัน3ลูกกูก็พอแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้โบนัสเลือดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไอ้ชิบหายนะครับพอดีว่าล็อกได้2อันเอง นะครับก็ต้องเลือกเอาโจมตีนะครับ บันทึกไปก่อน ไป ขอสวยๆด้วยสิโบนัสต่อสู้ทั้ง3แถวโอ้ยังนะครับตอนนี้ แถวที่3มายังโอ้โห ดัดแปลงสำเร็จแล้วนะครับโอ้โหปรบมือให้กับราชาโปรโอลี่ ID ละ500 บาทเท่านั้นแล้วก็ ID 2,000 บาทต้องซื้อเท่านั้นแล้วนะครับเพราะว่ามีเกียร์โลและก็ซอมบี้โบนัสป้องกันเพื่อ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าลดป้องกันนะครับกูขอ สวยๆหน่อยโจมตีโบนัสต่อสู้เปอร์เซ็นต์มีไหมและก็มาอีกแล้วนะครับตามที่บอกนะครับ จังไรเกินนะครับแบบนี้ถ้าลีก็135อ่ะเก็บไว้ก่อนเอาแค่นี้พอแล้วไอ้ที่ผ่านแค่นี้ก็จนแล้วนะครับเพชรเราก็เหมาตั๋วไปหมดแล้วไปรับพลังงานประจำวันเดี๋ยวเราสุ่มกาชานะครับก็ ID นี้สุดท้ายแล้วนะครับ511นะครับน่าซื้อมากนะครับไปนอกนั้นเกียโรเราก็ได้ไปหมดแล้วนะครับ ซอมบี้กับเกียโรแล้วก็ลูกแก้วของมันนั้นคุณสามารถทำหาลูกแก้วได้อีก1ลูกนะครับ7ลูกนะครับสำหรับหินพัฒนานะครับเปิดได้แล้วตัวลูกตาของมันนั้นไปเปิดเอานะครับเพราะว่ายังเหลือตัวให้เปิดอีกประมาณ คุณไปซื้อเติมซื้ออีกประมาณ16ใบก็ได้การันตีลูกแก้วแล้วในราคาแค่500บาทนะครับยังมีตรงนี้นะครับ3 4 5 5ใบสำหรับการล็อกอินบินโกนะครับทันอยู่แล้วนะครับเกียร์โลยังทันอยู่5ใบกิจกรรมล็อกอินนะครับ6ใบพรุ่งนี้7 8นะครับเป็น8ใบแล้วก็มิติมืดนะครับเข้าไปอีก2ใบนะครับ90เป็น10ใบยังไม่พอนะครับก็ร้านค้าประจำสัปดาห์ตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้วันเสาร์หมดไปแล้วนะครับก็พุธพฤหัสศุกร์จะมีอีก4ใบตรงนี้ไล่4ใบเท่ากับคุณมีโอกาสเปิดอีก14ใบง่ายๆนะครับตรงนี้ เราเปิดไปแล้ว150ใบไม่ออกลูกแก้วนะครับ เปิดก็จะมีตัวดำฟรีอีก14ใบคุณคิดว่ามันจะออกหรือไม่ก็100สรุปก็คือเราจะมี164ใบนะครับเอาง่ายๆ164ที่เหลือถ้าเกิดไม่ออกก็ไปเติมใส่สัก16ใบเพื่อเอาลูกแก้วทำ V2 ให้ได้แค่นั้นเองในราคาแค่500บาทย้ำว่า500บาท QR Code นั้นสำหรับผู้ที่มีเงินเท่านั้นส่วนผู้ที่ไม่มีตังค์นั้นแอดมาบล็อกโอลี่โอลี่ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีเงินเท่านั้นนะครับ ID Meta นั้นโหดร้ายดุร้ายแน่นอนว่า500บาทนั้นไม่สามารถซื้อหาได้นะครับเนื่องจากว่าได้ทั้งซอมบี้ 1,750 บาทตรงนี้นะครับแล้วก็เกียโรกิโลอีก 20,000 บาทตัวนี้โอ้โหโหดจริงๆขายในราคาแค่500บาทนะครับสุดโหดเลยนะครับแล้วก็เกียร์ของมันนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าเกียร์เรามีอุปกรณ์แบบโจมตีเร็วแบบ3ชิ้น 2,300 บาทนะครับ กดดูได้นะครับว่าร้านค้านั้นขายในราคา 2,300 บาทต่อเดือนนะครับ2ชิ้นต่อเดือนนะครับนี่โปรมาให้แล้วนะครับโจมตีเร็วนะครับโอ้โหโหดร้ายดุร้ายกาโลโจมตีเร็วแบบสีส้มโอ้โหโหดจริงๆ เพราะฉะนั้น ID 500 บาทนั้นคุ้มค่าอย่างมหาศาลแล้วนะครับไม่มีใครนั้นสามารถสู้ราชาโปรได้นะครับทุกวันก็จะเป็นเลือดเลือดนะครับใส่เคสสื่อได้ยูเทิร์นนี้เหมาะสำหรับสายเติมแน่นอน ID แบบนี้นะครับไปเติมเพิ่มได้เกียโรได้คอแล้วก็ได้เคสสื่อใส่เลือดรัวๆตุ้มเดียวแตกอย่างแน่นอนตายยกเซิร์ฟนะครับหรือจะไปเติมปู่บอมใส่ก็เชิญนะครับสามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้นะครับ support แล้วก็ปั้นเวลให้แล้วนะครับไปซื้อแท่ง support มาเติมอีกนะครับ839ปู่มาแน่นอนเติมมันเข้าไปเลยนะครับส่วนราชาซอมบี้นั้นเราเติมให้แล้วนะครับก็คือ 1,700 กว่าบาทโอ้ลี่เพราะฉะนั้น ID นี้500 บาทนะสุดคุ้มค่าอย่างแน่นอนโดยไม่ต้องคิดแล้วเพราะว่ามีทั้งเกียร์แล้วก็อุปกรณ์นั้นเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบเปิดรีบจับแล้วเท่านั้นในราคาแค่500 บาทก่อนจะหมดเขตย้ำว่า500 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหโหดจริงๆป่าลงดันเดี๋ยวเปิดอัญเชิญซะหน่อยนะครับ สู้บรอสเดี๋ยวก่อนดูซิตัวนี้เปิดได้ยังนักก้ายังไม่เปิดนะครับ ตัวนี้ก็ยังเวลไม่อัพ ป่ะเดี๋ยววันนี้มาช่วงเช้าหน่อยเดี๋ยวช่วงเย็นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ID ยังขายอยู่นะครับถ้าเกิดหลังวันที่ 5 ไม่มีคนซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวเราแจกปีใหม่แล้วนะครับสำหรับ 511 นะครับคอซอมบี้แอนด์เดเกียโรโดยแจกเฉพาะสมาชิกช่องนะครับผู้ที่ดูเฉยๆนั้นไม่มีสิทธิ์นะครับ level up แล้วนะครับปรบมือให้กับราชาโปร โหดร้ายดุร้ายนะครับต้องซื้อ ID ของราชาโปรเป็นราชาโปรแท้เท่านั้นส่วนถ้าท่านไปซื้อของช่องอื่นนั้นหรือว่าไปซื้อเพจอื่นนั้นถูกโกงแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้ ID ราชาโปรไปแล้วนั้นทุก ID นั้นเป็นแบบ meta ต่างดาวนั่นก็คือสามารถนำไปขายต่อได้อีกในราคาที่ 2,000 บาทหรือ 20,000 บาทได้เลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหจริงๆโหดร้ายดุร้ายที่สุดว่างั้นเถอะ โอ้โหนะครับไม่เคยมี ID แบบไหนที่โหดแบบนี้มาก่อนบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อแล้วในราคาแค่500 บาทนะครับหรือจะซื้อ ID 2,000 บาทตัวนี้ก็ได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับทำของแดงได้นะครับตั๋วเฉพาะก็80 ใบ เกียโลก็อัญเชิญได้นะครับถ้าจะอัญเชิญนะครับยังมี login ตั๋วแล้วก็ซื้อร้านค้าก็พอดี180 ใบนะครับแต่ก็เราจะไปเปิดเคสสึก่อนนะครับนี่นะครับของโหดๆเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเลิศเฉพาะนะครับเมื่อกี้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Top Tank Rider นะครับก็มีให้อยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับ Top Tank Rider นะครับ เมื่อกี้นี้ไปไหนละวัสดุใช่ไหม นี่นะครับลูกกงลูกแก้วตอมมิกนะครับเสื้อกล้ามแล้วก็ชิโยรินโดแบบ5ดาว นะครับทั้งอาวุธเฉพาะของมันนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับเยอะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่โหดร้ายนะครับด้วยตัวดาวนะครับเต็มไปหมดนะครับเศษนะครับประมาณ100กว่าเศษนะครับเห็นตรงนี้นะครับเพราะยังมีกล่องนั้นให้ทะลวงอยู่นะครับอีกประมาณ100กว่าเศษนะครับคุณจะไปแลกอะไรก็ได้นะครับ5ดาวนั้นทำได้รัวๆนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่เรื่องเกินเพ้อฝันนะครับปีศาจเคสสึนะครับหรือว่าเกียโลหรือว่า Lazada V2 นะครับตะกรวด V2 ก็สามารถเพียงพอที่จะทำ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงได้อย่างแน่นอนมีเลิศอติให้ ในราคาแค่ 2,000 บาทต้องรีบโอนแล้วตอนนี้เท่านั้นผู้ที่มีปัญญาเท่านั้นถึงจะซื้อ ID ราชาโปรส่วนผู้ที่ไม่มีเงินนั้นให้ลองแอะแอะอูแวอูแวอุบาทไปก่อนนะครับป้า หมดแล้วนะครับทำการโปรอัญเชิญและก็ปิด stream ช่วงเช้าก่อนช่วงเย็นค่อยมาพบกันอีกรอบหนึ่งเยโรกิโรนั้นน่ารักที่สุดแบบ meta ลูกกระตาและก็ลูกแก้วโหดร้ายดุร้ายที่สุดด้วยเกโรเกโรเท่านั้นผู้ที่มีเกโรนั้นพ่ายแพ้อย่างยับเยินดอกแอะแอะด้วยความอุบาทอย่างแน่นอนนะครับไปโปร500 บาทนะครับสามารถทะลวงเลือด ulti ได้นะครับแบบ3ดาวปั้นให้แล้วนะครับโอ้โหโหดจริงๆตัวนี้แน่นอนกวาดขา3แถวหน้านั้นหายหมดเลยต่อมิกแบบกีซึมจี้ฟันทีละ2 ล้าน damage พอเกียโรเกียโรนั้นก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับเพราะฟันนั้นตุ้มเดียวแตกเด็กชายกาโลเคาะโลแตกทุกตัวโอ้โหโหจริงๆราชาด้วสุดถึกสุดแทงนะครับโซนิกนั้นเป็นตัว meta ที่กำจัดบอสได้อย่างแน่นอนขอซอมบี้ 1,750 บาทลดราคาเหลือแค่500 บาทขอเกียโลอีก 20,000 บาทลดเหลือแค่500 บาทเท่านั้น แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น V2 ได้อย่างแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ในราคาแค่500 บาทเท่านั้นย้ำว่า500 บาทต้องรีบซื้อแล้วใช้โปรกรุ๊ปปี้ในการโปรอัญเชิญดีกว่านะครับ ในการปิดท้ายคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่อีดูสิเหลือลานประลองกันแลกโกลนะครับและตรงนี้ก็ใกล้แล้วนะครับโซนิกนะครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ปะโปรอัญเชิญดีกว่าอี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 ดีเลิศเหลืออีกหนึ่งครั้งจะได้ตั๋วฟรีตั๋วผีอีกหนึ่งใบโอ้โห แล้วอีกประมาณ3 ปีนะครับหรือว่าประมาณ7 ปีนั่นเอง อัญเชิญเลิศเฉพาะไม่พอไปตัวเหลืองก่อนนะครับล้างสัวโดยใช้เสียงของราชาโปรกูปี้ให้ร้องกูปี้กูปี้ไปทั่วโลกเพื่อให้เด็กๆนั้นได้แต่มีความสุขด้วยการร้องแบบกูปี้กูปี้กูปี้ ลืมดาวในขึ้นจอหรือว่าไปติดตามช่องของเราอีกช่องหนึ่งนะครับใน ราคาแค่500 บาท ใช้พลังกุปปี้ด้านโปรไปมาดูซิว่าตัวส้มนั้นจะออกหรือไม่ร้องกุปปี้กุปปี้ยังมีความสุข19ใบใช่ไหม ซื้ออีก1ใบอ้าวไอชิบหายหมดแล้ว ไหวหรือไม่19ใบนะครับ ไปนะครับอัญเชิญเล่นๆไปก่อน10ใบแรกอี มาดูซิว่าลูกแก้วนั้นจะออกหรือไม่แบบเมตาต่างดาวต้องเป็นโปรลูกแก้วเท่านั้นกดข้ามตัวส้มจะโผล่มาหรือเปล่าภายในตัวเหลืองตู้มเดียวแตกแล้วก็ตู้มเดียวแตกโอ้โห โปรเมตาติดแล้วนะครับก็คือเจ้ามนุษย์งูจงอางนั่นเองงูจงอางไรเดอร์นั้นโหดร้ายดุร้ายที่สุดเด็กที่ไม่มีงูจงอางนั้นพ่ายแพ้อย่างแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์โปรงูจงอางโอ้โห ออกมาแล้วนะครับโปรงูจงอาง สิทธิพิเศษนะครับตัวนี้ต้องมาแล้วนะครับเดี๋ยวตัวอะไรดีเมตาคิงไรเดอร์นะครับโอ้ใบหรือเปล่าเอาใบหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเคสสึเตะยอดหน้าหรือเอาเป็นวัคซีนดีกว่าแต่ได้วัคซีนมาจะใช้คอเกียโรเกียโรเท่านั้นนะครับหรือว่าได้นกมานะครับ ทำการโปรสุ่มและก็ปิดท้ายด้วยโปร500 บาทของเราต้องรีบซื้อเท่านั้นแหละ500 บาทโอ้โหโหดร้ายจริงๆนะครับดูที่มีคน add QR code มาแล้วหรือยังนะครับ โปรที่โหดที่สุดคือโปร500 บาทเท่านั้นย้ำว่าต้องเป็น500 บาทร้องเสียงคุกกี้คุกกี้ดังไปทั่วโลกทั่วราชอาณาจักรนะครับโหดร้ายดุร้ายทารุณรุนแรงที่สุดไปสีส้มโผล่มาทีดีโอ้โหและก็ตู้มเดียวแตกโอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ยช่วงเวลานะครับพวกเขาใช้งานไม่ได้โอ้โหสวินจักรกลท็อปแทงไรเดอร์นะครับที่ไว้สำหรับใช้กับคอซอมบี้โอ้โหท็อปแทงไรเดอร์ผ้าขาวม้า โหดร้ายดุร้ายที่สุดด้วยตัวท็อปแทงไรเดอร์ เป็นแบบท็อปแทงแบบตอนไว้หนวด แล้วก็มีสีส้มหรือเปล่าสีอุ้ยมาแล้วสีส้มโอ้โหปรบมือกับราชาโปรเสียกุปปี้นั้นโผล่มาแล้วนะครับ โอ้โหโหดจริงๆ ท็อปแทงไรเดอร์ V2 นั่นเองนะครับมาแล้วนะครับน้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายท็อปแทงนั้นออกมาถึง2ตัวเป็นแบบ V2 แล้วเพราะฉะนั้นคุณสามารถนำท็อปแทงไรเดอร์นั้นไปทำเป็น V2 ได้แล้วนะครับปรบมือกับราชาโปร ท็อปแทงไรเดอร์โอ้โห ไรเดอร์ โหดร้ายดุร้ายที่สุดต้องโปรท็อปแทงไรเดอร์เท่านั้นโอ้ยมนุษย์กล้ามเนื้อบากิประจันบาน โหดร้ายที่สุดด้วยโปร500 บาทเท่านั้นท็อปแทงไรเดอร์อวดไปที่ Facebook นะครับที่เป็นเฟซล้างของเรา แล้วก็มีโซ่ตัวท็อปแทงแล้วก็ส้มอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าโอ้โห โหดร้ายดุร้ายที่สุดด้วยท็อปแทงกับผ้าเตี่ยวเท่านั้นเป็นแบบครอบครัวถึกทนนาน เรียบร้อยอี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  ปรบมือให้กับราชาโปรผู้น่ารัก เชิญตัวไหนก็ต้องออกเท่านั้นนะครับโอ้โหยังจะแจกตัว meta ตัวเก่าให้เรานะครับด้วยความจังไรของมันนะครับการันตีรอบนี้ ถือว่าการันตีไปแล้วนะครับประมาณล้านกว่ารอบนะครับ Top Tank Rider นั้นเราก็เป็นแบบ V3 ไปแล้วนะครับ Top Tank Rider นะครับโอ้โหนี่นะครับจะทะลวงดาวกี่ดาวก็เชิญนะครับเพราะว่าเศษนั้นเต็มไปหมดเป็นแบบ Top Tank Rider อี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 ปะทะลวง2รูเพื่อใช้กับคอซอมบี้นะครับตัวนี้เราเปิดมาไม่รู้กี่รอบนะครับแต่ไม่ได้ทำนะครับ ก็นำไปทำต่อได้นะครับเสื้อผ้าของมันนั้นก็สามารถเขาเรียกอะไรนะอัพได้นะครับนี่นะครับ3ดาวนะครับรัวๆนะครับถ้าชอบ Top Tank ใช้กับคอซอมบี้ก็เชิญนะครับเกียโรเกียโรนะครับปลดขีดให้มันหน่อยแล้วกันนะครับพวกที่เป็น SSR นะครับแน่นะครับไม่ได้ปลดให้มันเลยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับตัว meta เต็มไปหมดเลยสีส้มสีทองสีเหลืองสี SSR นะครับนี่นะครับโอ้โหยังไม่ได้ทะลวงนะครับผ้าเตียวนะครับนี่นะครับที่ได้มาใหม่นะครับเปิด passive นะครับหลังเคลื่อนที่โดยรอบทนทานนะครับดู damage อีก 15% โอ้โหโหจริงๆ Top Tank Rider นะครับแล้วก็ยังมีนะครับ อะไรวะอีกตัวหนึ่งมังสวิรัตไรเดอร์นะครับนี่นะครับสามารถใช้กับตัวนี้ได้เลยถ้าทนทานขึ้นมานะครับคุณก็จะมี damage ที่โหดร้ายหรือจะใช้กระดอโอลี่เพราะนั้นตัว meta ของเรานั้นเต็มไปหมดแบบ500 บาทต้องซื้อแล้วเท่านั้นสำหรับวันนี้อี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 ไปละเกียโรเกียโรด้วยความน่ารักของมันพบอีกทีในช่วงเย็น500 บาท แอด QR Code มาซื้อได้ณบัดนาวก่อนที่คนอื่นนั้นจะเอาไปแดกหมดนะครับโปรแบบ500 บาทสำหรับวันนี้ไปละอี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 